พบกันแปดทีการันตี กินเกลือ เออ มันต้องเติมคำนี้ลงไปด้วยนะฮะ พบกันแปดทีการันตีกินเกลือ <laughs> ผมเติมชื่อช่วงกิจกรรมให้ จี เอ็ม เลยนะเนี่ยนะครับ ขาดคำว่ากินเกลือไปได้ยังไง ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงหมุนแปดทีการันตีกินเกลือ กิจกรรมที่มาเป็นประจำทุกอาทิตย์เลยนะครับ บางทีอาทิตย์หนึ่งนี่มาหลายรอบเลยนะฮะ ซึ่งวันนี้ของรางวัลใหญ่ก็จะเป็นชุดตัวผู้ชายสายฮิปฮอปแรปโยนะครับ มาก็ค่อนข้างสวยอยู่นะครับ เป็นชุดที่ไม่ออกนอกโลกแล้ว อันนี้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงหน่อยนะครับ มีทรงผมแว่น รองเท้ากางเกงเสื้อประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็มีกระทะอีกอันหนึ่งด้วยเป็นกระทะฮิปฮอปนะนี่กระทะนี่คือเข้ากับชุดเลยนะครับ เซตเดียวกันแต่ว่าไม่มีเอฟเฟกต์วิบวับนะครับ เวลาถือก็ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ skin ร็อกคูนของเก่าหรือของใหม่ว่าเออไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ก็มาลุยกันเลยดีกว่า วันนี้ผมจะเลือกเป็นเอ่อเอาของที่มีแล้วออกละกัน ผ้าปิดปากกับเป๋ากีตาร์เนี่ยมีแล้วนะครับ ก็กดยืนยันกดตกลง แล้วก็หมุนกันครับ ครั้งแรกเก้าเพชรเหมือนเดิม มาฮะ สี่เก้าครับ
Nope.
เก้าสิบเก้า
Nope.
ร้อยสี่เก้า
Nope.
สองสี่เก้า เฮ้ย ว้าว ได้ skin ร็อกคูนสังงันนะครับ ไม่อยากได้เลยอันนี้ ต่อไป สามสี่เก้า ครับ
Nope.
สี่เก้าเก้า เฮ้ย อ้าว ชุดมาก่อน ชุดตัวผู้ชายออกก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นของรางวัลชิ้นสุดท้ายก็ต้องเป็นกระทะจบที่ ห้าเก้าเก้า เพชรนะฮะ กระทะฮิปฮอป face นะแปลเป็นไทยก็หน้าฮิปฮอปนั่นเองนะฮะ สำหรับชุดใหม่เวลาใส่แล้วก็ประมาณนี้นะครับ สังเกตตรงแว่นเนี่ยมันจะไม่ได้กลมบล็อกนะ มันจะเป็นแบบเหลี่ยมๆด้วยนะครับ ก็ดูเท่ดีเหมือนกัน ส่วนตรงเสื้อเนี่ยซ่อนแค่เกราะอย่างเดียวไม่ได้ซ่อนกระเป๋า กางเกงเท้าก็ประมาณนี้เลยนะครับ เวลาใส่ยืนเล่นหน้าล็อบบี้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ออกไปทางแนวแบบฮิปฮอปเท่ๆนะฮะ ส่วนราคาค่าเสียหายในการล้างตู้วันนี้ทั้งหมดคุณผู้ชมสามารถดูได้จากด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับ เออ แล้วก็นี่นอนลัดคูนนี่กดโชว์กีตาร์เลย ว้าวไงมาดนักดนตรีนะมีการโยนควงกีตาร์ด้วย แล้วก็มันมีท่าใหม่ด้วยนะครับ วันนี้เป็นท่าที่ได้มาจากการเติมเงินนะ นี่เต้น footwork แล้วก็กวักมือเรียก กวักมือพร้อมกับคู่หูด้วยอ่ะ เป็นไง เอาเรื่องจัดๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปสุ่มทีมเล่นกันด้วยนะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมพร้อมแล้วก็ พร้อมแล้วก็กดไลค์สิครับ รออะไรอ่ะ เออ <laughs> ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดู skin ปืนที่ได้มาจากการเติมเงินด้วยนะครับ บวก damage หนึ่ง บวก mag หนึ่ง ลบ reload หนึ่ง มันก็คือ skin ปืน AC80 นั่นเอง skin นี้ไม่ใช่ระดับตำนานนะครับ เป็น skin ระดับทั่วไป แต่ว่าเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูในเกมแล้วกันว่าจะพอใช้งานได้หรือเปล่า ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
มาครับ สู้อย่างมี step เจ็บอย่างมีสไตล์ วันนี้สุ่มมาเจอใครบ้างครับ
ตามมา
ตามข้าพเจ้ามา อ่า รู้สึกวันนี้เบอร์หนึ่งจะเป็นคนนำนะ พาไปลงไหนครับเนี่ย โอ้ ลงพีคด้วย ไม่เอาลงสีเหรอ เอาพีคเลยเหรอ จัดให้ ในเมื่อเขาเป็นผู้นำเนี่ย เราก็ต้องเป็นผู้ตามนะครับ นี่มากันเป็นแก๊งเลย นี่มันแก๊งนักดนตรีบ่นี่ ออกตะเวนทำการเล่นดนตรีสดหลังจากหยุดช่วงโควิดไปหลายวัน มาครับ ลงกันที่บ้านลุหลังเดิม เพิ่มเติมคือไม่ได้มีเราตี้เดียวนะ ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง อุ๊ย นี่ ลงปุ๊บเจอปั๊บเลยกระทะฮิปฮอป ว่าไอตัวซ้ายเพิ่งจะเข้าลงรถไป เดี๋ยวแป๊บนะ รอตรงนั้นก่อน หาปืนเปียบ ขอปืนจำแจมสักกระบอก ปืนจำแจมแหลมจุงเบย โอ้ มีแต่อูซี่ โอ้ บาเรต ไม่อยากจะจับเลย ตั้งแต่ snipe โดน nerf เนี่ย เอาแล้วยิงกันแล้ว จังหวะนี้มันต้องรีบไปช้อน อยากโดน อุ้ย โอ้โห น้องลิง ลิงเหรอเราอ่ะ แหม สายจู้กับเราอ่ะ อยากโดนช้อนแกง ลิงจักจัก ลิงจักจักรักจริงๆนะเปล่ายาดอง ยาดองหรือจะสู้ยากันยุง อุ้ยนี่เจอเลย AC80 เจอไวมาก ไวแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ปกติไอ้ปืนพวกนี้มันจะต้องหายากเวลาผมอยากเล่นนะ อาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้ไม่ได้นึกถึงเลยไง มันก็เลยเจอไวนะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะ เจอตั้งแต่คิวแรก วิกอซ่าก็อยากเล่นนะ แต่ว่าเอาไว้ก่อน วันนี้เราต้องเล่นปืนเติมเงินก่อน และนี่ก็คือ skin ใหม่ AC80 เฮ้ย ยิงอะไร อยากจะประเดิม skin ใหม่ก็ไม่บอก โชว์ท่าอะไรเนี่ย footwork แล้วก็แงบแงบ ถ้าเต้นแล้วก็กวักมือ เอาใหม่ ดูปืนอีกรอบ และนี่ก็คือ skin ใหม่ AC80 ชื่อ skin อะไรก็ไม่รู้ไม่ได้จำ เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามมีถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นใครที่แวะเข้ามารับชมบ่อยๆ รบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ถึง สิบ ล้าน sub ไวๆนะฮะ สำหรับ skin นี้นะครับ มันบวกแรงบวก mag แต่ว่า reload ช้าลงนิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเล่น skin เนี้ย ผมว่าคงต้องรักษาระยะหน่อยนะครับ มันเหมาะกับการยิงแบบไกลๆอ่ะ ไกลมากๆเลย อย่าได้เอาไปจ่อใกล้ๆเด็ดขาดเลยนะครับ เฮ้ย <laughs> หัวลั่น ไม่น่าเลยนอนโมเมเฮ้ย เจ็บนะน่ะ ดอกสองแรงกว่าดอกแรกนะครับนี่ <laughs> หัวทิ่ม เก้าหกอ่ะ เฮ้ย เล่นอะไรเฮ้อ สามนัดร่วง AC80 Sniper สอง จังหวะนะ ถ้ากดยิงค้างเนี่ย นัดที่สองจะแรงกว่านัดแรกนะครับ และผสมกับความแรงจาก skin นี้เข้าไปด้วยก็ถือว่าโอเคอยู่ ได้ทั้งแรงได้ทั้ง mag แต่เสียตรงที่มันไม่มีลั่นนะครับ ก็เลยทำให้ยิงช้าเหมือนกับปืนที่ไม่มี skin เลย คือปืนเนี้ยผมรออยู่นะ ถ้าเกิดวันหนึ่งมี skin บวกลั่นหนึ่งลั่นสองเข้ามาเนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่พลาดที่จะรีวิวให้ดูแน่นอนนะครับ จริงๆ skin นี้ถ้าเกิดว่าเรามองในแง่ดีอ่ะ มันก็ดีตรงที่เราไม่ต้องใช้เพชรซื้อนะครับ เพราะแค่เติมเงินเข้าเกมก็ได้ปืนนี้แถมมาให้ลองใช้แล้ว เพราะฉะนั้นก็อาจจะคาดหวังประสิทธิภาพอะไรไม่ได้เยอะนะครับ ปืนแถมฟรีอ่ะ เอาง่ายๆนะฮะ เฮ้ย ขวามา จังวันนี้ ปับปับปับ แม่ ปับปับ อุ้ย ล้มหนึ่ง ขวาหนึ่งซ้ายหนึ่งเพื่อน หลังไอ้วอ แม่ลูกหมด นี่ขนาดบวกแม็กนะ บวกมาลูกเดียว ขวาหนึ่ง โอ้โห เลิกคุยเลยเจาะไอ้วอ ตรงปั๊มตัวหนึ่งนะเพื่อนระวังตัวด้วย ขึ้นมาทำไม ขึ้นมาทำไมล้มหนึ่ง รีบซ้ำเลย แม่ รู้สึกลูกหมดไวแปลกๆ เฮ้ย มาเด้ มาเด้ ล้มอีกหนึ่ง เอ้า มาเด้ มาเด้ วู้ ยิงมันใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเกิดว่ายืนยิงฟรีๆอ่ะ แต่ถ้ายืนยิงแลกกับเขาเนี่ยมันไม่ค่อยเหมาะนะครับ ลูกกระสุนมันลั่นช้าจริง แล้วก็มีแค่เก้าลูกนะฮะในแม็ก คือบวกแม็กหนึ่งก็บวกมาแค่ลูกเดียวอะ ปกติแปดลูก ลูกกระสุนจะน้อยไปไหน จริงๆ skin ของปืน AC แปดสิบ เนี่ยมันควรต้องบวก magazine ถูกแล้วนะครับ แต่มันจะดีมากถ้าแบบบวกแม็กสองลั่นหนึ่งหรือบวกแม็กหนึ่งลั่นสองอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าสมมุติมันบวกลั่นสองขึ้นมาจริงๆเนี่ยผมว่าปืนนี้มันจะเป็นปืนที่ลูกกระสุนหมดไวมากๆเลยนะ <laughs> นี่โชว์ท่าเต้นแงบแงบ ท่าเหมือนไอ้สกาฉลามแดงเมกาโลดอนน่ะ กวักมือเรียกแงบแงบแล้วเพื่อนลงไอวอลทำไมเนี่ยเพื่อน ทำอะไรอะ โยนยา โยนยาให้เหรอ นายช่างเป็นคนมีน้ำใจจริงๆ แต่ว่าเรามีแล้ว ของเราเยอะมาก เติมมาเต็มหลอด เฮ้ย ซ้ายหนึ่งเพื่อน จังวันนี้สับไปก่อน ยิงสับไปก่อน โดนไม่โดนไม่รู้ เห็นใครตะคุ่มตะคุ่มสับไปก่อน สามนัดร่วง เอา หมดตี้เฉย โธ่เบอร์หนึ่งเก็บหมด
ตามมา
ตามข้าพเจ้ามา เดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาไปบวกตี้อื่น ขอเหมาหมดเลยได้ไหม อีก แปดเก้า คนที่เหลือเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแวะซื้อโดนสองคนก่อน
เสือ เสือแล้วก็เดี๋ยวได้
อะไรนะ
โดนมาที่วัดกดคุณ
เพื่อนว่าอะไร
ข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าเหรอ
เดี๋ยวครับ โอเค
ตัวหนึ่งเพื่อน
อยู่หน้าผมอะเอ็นอี
รู้เรื่อง
เอ็นอีเอ็นอีเอ็นอีหกสิบครับ
เอ็น อี หกสิบ โอเค ตัวเดียวกัน
อยู่ที่เอ็นอีหกสิบครับ หนึ่งตัว
โอเค รู้เรื่อง
เราดักวงมันได้นี่หว่า วิ่งเข้าไป
อยู่ในซากเพื่อน เพื่อนบอกอยู่ เอ็น อี หกสิบ น่าจะตัวเดียวกันนะ ในโดรนมีตัวเดียว รอเนี่ยแหละเพื่อน เดี๋ยวก็มา
เอ็นอีหกสิบเมื่อกี้มีอยู่ตัว
ออกมางี้ล่วงดีครับ แตกเพื่อน ตัวเดียว ไปเข้าวง เพื่อนบอกว่าอยู่ที่ เอ็น อี หกสิบ เฮ้ย ข้างหน้ามีตัวหนึ่งเพื่อน ในโดรนทางนี้
พบศัตรูแล้ว
พบศัตรูแล้วอะเฮือ
ร้อยจังล่ะ ผมกระเตือนยิงหมดผม
หลังนี้เพื่อน ตามมา นี่ เปิดก่อนเลย เพื่อนไม่มาผมพาเปิดก่อนเลย
เฮ้ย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 เพื่อนเฮ้ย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 
กลัวที่ไหนอะ กลัวที่ไหนอ่ะ AC แปดสิบ ดวลกับคองซวงอ่ะ ยิงก่อนได้เปรียบ แต่ถ้าเขายิงก่อนเขาก็ได้เปรียบเหมือนกัน เฮ้ย เพื่อนโดนอะไร
โอ้โหลูกรองพันเมตร
ลูกซองอะไรนะ
ยิบหายเลย
หลังรั้วเพื่อน เอา
โอ้ คุณโป้มาวะ
โอ้โหเพื่อน
มากับเอ็มโฟผม
หัวร่วงเลย แป๊บนะ เดี๋ยวล้างแค้นให้ เขาอยู่ ทางขวา เราอยู่ใกล้วงกว่า
มันอยู่ร่างรัวนะ
โอเคเพื่อนหลังรั้ว
เจอเลยเต็มตาเลย
สองคนท้าย ไม่ถ้าผมเอาปืนนี้เข้าไปชาร์จ จะรอดไหมครับเนี่ย มันอยู่หลังรั้วเนี่ยเพื่อน เพื่อนนำหน่อย หลังอีกคนนึง หลังอยู่ไหน นี่แน่ยิงอะไรไม่รู้เรื่อง
โอ้ตัวสุดท้ายก็วัวได้ไหมครับผม
เอาล่ะเพื่อน คนสุดท้ายละ นำหน่อย ผมอยากจะเอาปืนนี้เข้าไปชาร์จ แต่ว่าต้องรอเพื่อนนำนะ สวยเพื่อน
ไปออกแล้วออกแล้ว
เพื่อนเข้าแบบนี้ ตามดิครับ มันเป็นลิงเพื่อน ลิงจักจักเหรอ
แถวแถวแถว
เจ็บหนัก ขอได้ไหมตัวนี้ ส่งท้าย ส่งท้าย หมดตี้ โอ้โห จะบอกว่ายิงมันมันก็กึ่งๆนะครับ มันก็ไม่ได้ถึงกับแบบว่ายิงมันสะใจอะไรอย่างนี้ มันอาจจะยิงมันเพราะว่านัดที่สองเนี่ยมันยิงแรงกว่านัดแรกตามสไตล์ของปืน AC แปดสิบ นะครับ แต่ส่วนตัวก็อย่างที่บอกไปครับว่า skin นี้มันเป็น skin แถมฟรี เพราะฉะนั้นก็คงจะคาดหวังอะไรไม่ได้มากนะครับ เอาเป็นว่าใครเติมเงินทันก็ได้ไปใช้ฟรีหนึ่ง skin ละกันนะ ส่วนใครเติมไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับ ยังไงเวลาเล่นเนี่ยเราก็ใช้ปืนอื่นเล่นกันอยู่แล้วนะครับ ปืนนี้น่าจะใช้ได้แค่ช่วงต้นเกม ส่วนช่วงท้ายเกมน่ะเหรอโยนทิ้งดีกว่านะฮะ <laughs>